คุณผู้ชมคะซึ่งปีที่ผ่านมาเกิดไฟป่าในพื้นที่ภูเขาสูงชันนะคะโดยเฉพาะที่ดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ยากต่อการเข้าไปดับค่ะทำให้เกิดการสูญเสียพื้นที่ป่ารวมไปถึงสัตว์ป่าจำนวนมากในปีนี้เจ้าหน้าที่และก็ชาวบ้านจึงต้องวางแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่านะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ระยะทาง สามสิบสอง กิโลเมตร รอบดอยหลวงเชียงดาว คือเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวและชาวบ้าน แปด ชุมชน ที่อาศัยรอบดอยหลวงเชียงดาวตลอดจนกลุ่มผู้ประกอบการไกด์ท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายเรารักดอยหลวงเชียงดาว ร่วมกันตั้งเป้าไว้ที่จะต้องทำแนวกันไฟรอบดอยหลวงเชียงดาว ในระยะทาง สามสิบสอง กิโลเมตร เพื่อป้องกันการลุกลามและลดการสูญเสียหากเกิดไฟไหม้ป่า หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวระบุว่าในช่วงที่ผ่านมาเกิดไฟป่าในพื้นที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ครั้ง เนื่องจากดอยหลวงเชียงดาวเป็นภูเขาที่มีความสูงชัน การเดินทางขึ้นไปดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบาก และใช้เวลานาน ทำให้ไฟลุกลามเป็นวงกว้าง สร้างความเสียหายกับพื้นที่ป่าและสัตว์ป่าเป็นจำนวนมาก ดังนั้นในปีนี้จึงใช้วิธีการป้องกันไม่ให้เกิดไฟโดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนและทำความเข้าใจตลอดจนสร้างจิตสำนึกให้คนในพื้นที่ช่วยกันดูแลรักษาป่า สร้างเครือข่ายชุมชนเพื่อช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่า โดยนำข้อมูลการเกิดไฟป่าในปีก่อนมาเป็นบทเรียนในการแก้ปัญหาร่วมกัน และตั้งเป้าลดจุดฮอตสปอตลงจากปีที่ผ่านมาอย่างน้อยร้อยละสามสิบ
เราจะเน้นการป้องกัน เพราะถ้าเกิดไฟไหม้แล้วในการที่จะให้เจ้าหน้าที่เองหรือว่าทางชุมชนเนี่ยขึ้นไปดับเนี่ยมันต้องใช้เวลายกตัวอย่างเกิดไหม้ข้างบนเนี่ยต้องใช้เวลาเดินขึ้นไปอย่างน้อยก็ครึ่งวันหรือเป็นวันกว่าจะดับเสร็จ แล้วถ้าระยะเวลา สามสี่ ชั่วโมงไฟลุกลามเนี่ยกว่าจะขึ้นไม่ถึงกว่าไปดับเนี่ยวงขยายของการทำลายพื้นที่ป่าก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มาตรการการดำเนินไฟป้องกัน มาตรการการป้องกันไม่ให้เข้าไปจุดในพื้นที่ป่าโดยเน้นเรื่องงานมวลชนชุมชนเนี่ยก็จะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
บ้านนาเราเป็นหนึ่งในแปดหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ดอยหลวงเชียงดาวมากที่สุด ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่ผ่านมาชาวบ้านได้มีข้อตกลงร่วมกันโดยการตั้งกฎและบทลงโทษของหมู่บ้านขึ้นมา เพื่อป้องกันไฟป่าและช่วยกันรักษาป่า หากมีการฝ่าฝืนทำให้เกิดไฟป่าและตัดไม้ทำลายป่า จะไม่ได้ร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นในหมู่บ้าน ตลอดจนไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคณะกรรมการหมู่บ้านและภาครัฐ นอกจากนั้นยังต้องถูกนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายอีกด้วย
คือประชุมกันอยู่เสมอว่าก็มีบทลงโทษแล้วก็ต้องรับผิดชอบ ด้วยกฎลงโทษของตัวเอง ต้องบทลงโทษและกฎของชุมชนด้วยนะครับ เพราะว่ามันคือทำให้คนหนึ่งคนทำให้คนทั้งหมู่บ้านเดือดร้อนทั้งหมู่บ้านมันลำบากมันก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นคนทุกคนก็ต้องย่อมป้องกันแล้วก็ย่อมรู้จักจิตสามัญสำนึกของตัวเองให้ดีครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะกระทำให้คนอื่นเหนื่อยเพราะคนคนเดียวได้ครับ
ดอยหลวงเชียงดาวมีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร นับเป็นภูเขาที่สูงเป็นอันดับสามของประเทศ เป็นภูเขาที่ไม่มีแหล่งเก็บน้ำธรรมชาติ แต่ที่นี่มีความพิเศษคือมีพันไม้หายากและเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหายากและใกล้สูญพันธุ์ อาทิผีเสื้อสมิง ไก่ฟ้าหางลาย กวางผาหรือม้าเทวดา และเหลียงผา ปีนี้จึงเฝ้าระวังป้องกันอย่างใกล้ชิดนอกจากลดพื้นที่ถูกไฟไหม้ยังช่วยรักษาแหล่งอาศัยของสัตว์ด้วย